สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปัน วิธีกดรับสิทธิ์เน็ตฟรีผ่าน True ID ค่ะ ซึ่งเป็นคลิปที่จะทำขึ้นมาเพื่อตอกย้ำแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสามารถกดรับเน็ตใช้ฟรีได้จริงในทุกๆเดือน และผู้ที่เป็นลูกค้าของ True ตั้งแต่ 2 เดือนขึ้นไปก็จะได้สิทธิ์แน่นอนนะคะ แต่ว่าจำนวนสิทธิ์ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการเป็นลูกค้าของ True นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าฝ้ายเป็นลูกค้า True มาหลายปีมากๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นฝ้ายก็จะได้เต็มลิมิตก็คือเดือนละ 10 สิทธิ์ในการใช้เน็ตฟรี สิทธิ์ละ 320 เมกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่คือข้อความที่เพื่อนส่งเม้นต์มาถามไว้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าฝ้ายก็ได้ตอบไปแล้ว แต่ว่าทำคลิปนี้ขึ้นมายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าใช้เน็ตฟรีกดรับสิทธิ์เน็ตฟรีได้จริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวฝ้ายจะพาไปเข้าที่แอป True ID ของฝ้ายจริงๆกันเลยนะคะ เข้าแบบสดๆกันเลยนะแอปตัวนี้ค่ะ ปัจจุบันนี้ฝ้ายใช้อยู่แค่ 2 แอปนี้เท่านั้นของ True นะคะ ก็คือแอปตัวบนก็คือ True iService หมายถึงตัวนี้ เอาไว้จ่ายค่าโทรศัพท์ในทุกๆเดือนค่ะ สะดวกมากๆ เพราะเขาคำนวณไว้แล้วเสร็จสรรพให้เราเสร็จสรรพเลยนะคะ ส่วนแอปตัวนี้จะนำไว้ใช้แลกสินค้าที่เซเว่นหรือว่าแลกสินค้าแลกโปรโมชั่นอะไรต่างๆ นานา สิทธิพิเศษต่างๆของลูกค้า True อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ และก็กดรับสิทธิ์เน็ตฟรีโทรฟรี SMS ฟรีในทุกๆเดือนได้เลย ก็จะใช้แอปนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แอป True ID กันนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือ True You นะฝ้ายเลิกใช้ไปแล้วนะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่ากับ True ID นะคะ หรือว่า True iService แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้แค่ 2 แอปนี้ก็พอแล้วนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวกดเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปที่แอป True ID นะคะ เข้าไปละหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นบัตรแบบไหนนะ ของฝ้ายเป็น Green อยู่เลยนะคะ นี่ ก็ True Green ค่ะ เพราะฉะนั้นฝ้ายก็หาเลื่อนลงมานิดนึง ดูที่ตรงนี้ค่ะ ดูที่ข้อเสนอพิเศษสำหรับสมาชิกของ True ใช่ไหมคะ ก็เลื่อนหาเมนู True Bonus ค่ะเราเลื่อนหา True Bonus นี่ไงอยู่ตรงนี้นะคะ คือ True Bonus เนี่ยเขาอาจจะวนเวียนไปอยู่ตรงไหนก็ได้ <coughs> ของหน้าแอปนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเวลาอัพเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยแอปเขาก็จะหน้าตาเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าหลักการเดียวกันในการใช้งานก็ยังต้องใช้หลักการเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาฟังก์ชันหรือว่าเมนูของเราให้เจอนะคะแอปหาฟังก์ชัน True Bonus เจอแล้วก็กดเข้าไปเลย True Bonus ค่ะ กดเข้าไปดูก็จะมีเน็ตฟรีโทรฟรี SMS ฟรีให้ดู Wifi ฟรีด้วยนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะเลื่อนดูเลย ตรงนี้มีอะไรบ้าง เน็ตฟรี โทรฟรี SMS ฟรี SMS ฟรีสำหรับรายเดือน SMS ฟรีสำหรับระบบเติมเงินด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอะไรอีกคะ ลองเลื่อนดูนะ เห็นไหมคะ ฟรี Wifi 60 นาที แล้วก็รับชม TrueVision ด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าอยากใช้สิทธิ์ไหน แต่ว่าเราต้องกดขึ้นมาดูรายละเอียดของเขาก่อน อย่างเช่น ตัวนี้กดขึ้นมาค่ะ ดูรายละเอียด เขาจะมีข้อมูลเอาไว้นะคะ เห็นไหมคะ ของฝ้ายเห็นไหม เดือนตุลาได้รับสิทธิ์ 10 สิทธิ์ เดือนที่แล้วกันยายนก็ใช้สิทธิ์ไม่หมด เหลือตั้ง 3-4 สิทธิ์แน่เสียดายเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะว่าปกติก็ใช้ Wi-Fi ที่บ้าน แล้วก็ใช้ Wi-Fi ที่ทำงาน ก็ไม่ค่อยได้ใช้เน็ตในมือถือสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็กดรับสิทธิ์เอาไว้นะ รับสิทธิ์เน็ตฟรี 24 ชั่วโมงต่อสิทธิ์ สามารถเห็นไหมคะเงื่อนไขเขาสามารถกดรับสิทธิ์ได้หลายครั้งต่อวัน หมายความว่าจะกดครั้งเดียวทีละ 1 2 3 สิทธิ์ กด 3 ครั้ง 2 ครั้งก็ได้นะคะ เราก็จะได้เน็ตไปเพิ่มเติมเอาไว้ใช้งานนะคะ เห็นไหม เขาไม่จะบอกเงื่อนไขเอาไว้ละ เงื่อนไขตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านดูได้นะคะ เยอะแยะตับแปะไปหมดเลย เราอ่าน แล้วก็ด้านล่างเขาจะมีช่องตารางบอก เป็นตารางของลูกค้ากับการที่จะได้สิทธิ์ในการใช้สิทธิ์เน็ตฟรีโทรฟรีว่าจะต้องได้กี่เดือน เห็นไหมคะ เขาจะบอกเอาไว้ว่าระยะเวลาที่ลูกค้าใช้บริการ หมายความว่าเป็นลูกค้าทรูมานานแค่ไหน จำนวนสิทธิ์ที่จะได้รับก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม เขาก็จะบอกเอาไว้ ตรงนี้กรณี 2 เดือนไม่ถึง 6 เดือนก็ได้ 2 สิทธิ์ 6 เดือนไม่เกิน 1 ปีก็จะได้รับ 4 สิทธิ์ 1 ปีไม่เกิน 2 ปีก็จะได้รับ 6 สิทธิ์ ถ้า 3 ปีขึ้นไป 10 สิทธิ์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกเอาไว้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเลื่อนดูข้อมูลอ่านดูให้ครบถ้วนให้ได้นะคะ กรณีนี้เดี๋ยวฝ้ายจะใช้สิทธิ์เน็ตฟรี 24 ชั่วโมงนี่เลย เดี๋ยวฝ้ายใช้สิทธิ์ 320 เมกนะคะ เดี๋ยวเราก็กดรับสิทธิ์ไปเลย กดรับสิทธิ์ตรงนี้ไปเลยค่ะ ในพื้นที่สีแดง แล้วเขาก็จะมี SMS มาให้เรา คุณสามารถใช้สิทธิ์ True Bonus เน็ตฟรี 24 ชั่วโมงหลังจากได้รับ SMS ยืนยันการทำรายการค่ะ เห็นไหมมาแล้ว SMS เห็นไหมคะ ก็กดดู SMS ตรงนี้ปิดไปเลย แล้วก็กดดู SMS ได้ แล้วเห็นไหมคะ ตรงนี้ตัดไปแล้วนะ เมื่อกี้มี 10 สิทธิ์อยู่ ตอนนี้ตัดไปแล้ว เหลือ 9 สิทธิ์ เห็นไหมคะ จากทั้งหมด 10 สิทธิ์ เดี๋ยวฝ้ายกดอีกครั้ง กดรับสิทธิ์ได้หลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ ในแต่ละวัน นี่ มาละ เห็นไหม SMS มาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มาแล้ว SMS ก็จะเด้งเตือนมา เดี๋ยวเราจะไปดู SMS อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ปิดไปก่อน เห็นไหมคะจำนวนสิทธิ์ลดลงแล้ว เห็นไหมคะ เมื่อกี้มี 9 ก็เหลือ 8 ตอนนี้เหลือ 8 สิทธิ์ละ กดได้ กดอีกได้ไหมกดได้ค่ะ <laughs> ปกติเราก็ดูว่าเราจะใช้สิทธิ์แบบยังไง แต่ว่ามันคือ 24 ชั่วโมงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้เวลาแบบมีงานสำคัญสำคัญที่เราต้องออกไปด้านนอก ออกไปตามห้างหรือว่าตามต่างๆ ตามห้างก็ใช้ฟรี True Wifi ฟรีได้อยู่แล้วนะคะ ก็จะเข้าให้อัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเราไปในที่ที่เราไม่ได้มี Wi-Fi ฟรีอะค่ะ เราก็สามารถกดรับสิทธิ์เน็ตตรงเนี้ยไว้ใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแค่พอแค่นี้ก่อน กดไป 2 สิทธิ์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้วันหลังค่อยๆกดเพิ่มนะคะ เห็นไหมคะว่ามันใช้ได้จริง เดี๋ยวไปดู SMS สิว่าข้อความมาว่ายังไง นี่ดูข้อความ เห็นไหมคะ ฟึบ นี่ไฟกดของเชลค้างเอาไว้ นี่ค่ะ TrueMoveH เห็นไหมคะ เมื่อกี้กดรับสิทธิ์ไป 2 ครั้งใช่ไหมสิทธิ์ก็จะเข้ามา 2 ครั้งเหมือนกัน เห็นไหมคะ นี่เลย เห็นไหม กดไปเมื่อกี้นี้เองเนี่ยโชว์เวลา โชว์วันเวลาให้เราดู วันนี้ 10 10 นะคะ อย่าลืม 10 เดือน 10 โปรโมชั่นต่างๆ ถ้าใครชอบในเรื่องของการช็อป แล้วก็ ลดกระหน่ำ summer sale ฟรีค่าส่งบ้าง อะไรบ้างก็ว่าไป <laughs> เห็นไหมคะ ก็เท่านี้เองก็สามารถใช้สิทธิ์ได้แล้วค่ะ เราก็มีสิทธิ์เน็ตใช้งานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจของเรากันบ้างดีกว่านะคะ ที่ กดดูเลย เช็คเลยค่ะว่าตอนนี้เรามีเน็ตใช้อยู่มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไฟกดให้ดูเลย ฟึบ เดี๋ยวนะ ปุ่มกด ดอกจัน 165 นะ เวลาเช็คยอดนะคะ ดอกจัน 1 ถึง 5 ดอกจันแล้วก็ 2 เห็นไหมคะ นี่คือเช็คยอดตรงนี้นะ ไฟเมมเอาไว้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าบางทีถ้าด้วยความเคยชินก็จะกด แล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เดี๋ยวก่อน อุ้ย แล้วก็กดโทรออกนะคะ นี่ค่ะ หมายเลข TrueMoveH ของคุณคือหมายเลขนี้ กรุณารอรับ SMS กดตกลง เห็นไหมคะ มาแล้ว กดดูเลยค่ะ นี่เราก็กดดูเลย เขาก็จะรายงาน ยอดมาแล้วก็รายงาน โบนัสของเราที่ใช้ไปใช้งานอยู่เห็นไหมคะ ยอดใช้ตั้งแต่ 16 กันยายนถึง 8 ตุลาคม ซึ่งของฝ้ายจะตัดยอดทุกวันที่ 15 ของเดือนนะ แพ็กเกจเสริมและโบนัสที่ใช้ไปดังนี้ เน็ต 320 1 วันเห็นไหมคะ ที่กดรับเมื่อสักครู่นี้นี่เอง เพิ่มเข้ามาละ มี 320 ใช้ไป 0 ยังไม่ได้ใช้ เน็ต 320 เนี่ย ถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ย ถึงวันที่ 10 แล้วก็อีกอันนึงที่ฝ้ายกดไป 2 ครั้งเห็นไหมคะ ก็ยังไม่ได้ใช้ ก็ถึงวันที่ 10 เหมือนกัน เพราะว่ามันมี ใช้ได้ 24 ชั่วโมง เรากดรับไป 2 ครั้งก็ได้ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราจะได้เน็ตตรงนี้เป็น 2 เท่าถูกไหม เพราะเรากดไป 2 ครั้ง แล้วก็ตรงนี้เขาจะแจ้งเอาไว้อยู่ด้านบนเนี่ย ไม่ได้ดู ยอดใช้จ่าย 16 กันยาถึง 8 ตุลา มียอดบริการที่เกินจากโปรโมชั่น 100 บาท โอ้ยเกินมาได้ยังไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ปกติไม่เคยให้เกิน <laughs> แต่ต้องไปเช็คว่าโทรไปไหนทำไมถึงเกินยอดโปรโมชั่น อันนี้เขาบอกว่ายอดใช้จ่ายนะคะของรอบบิลนี้นะ ก็โทรฟรี 200 นาที ใช้ไป 25 นาทีเอง แล้วก็เน็ตของแพ็กเกจนี้ก็คือ 10 กิก ใช้ไปแค่ 3.7 คงเหลืออีก 6.2 เห็นไหมคะ ก็จะบอกรายละเอียดเอาไว้หมดเลย แล้วก็ Wifi ฟรีใช้ได้ต่อเนื่องไม่จำกัดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวโบนัสเขาเรียกว่าเป็นโบนัสแพ็กเกจเสริมโบนัสที่เรากดรับได้มาฟรีที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ยืนยันนะคะว่าใช้ได้จริงนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ